ให้หน่อยหนูเร็วอะไรกันให้หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
PPS
S A
กระบองเพชรที่โพงพิสัย นะคะ วันนี้นะลูกบอกว่าจะมีร้านกาแฟอยู่แถวนี้เลยมา
อ่า
ไม่ได้ตั้งใจมาดูกระบองเพชรแต่ลูกน่ะ
นาน
บอกว่าบางพาแม่มาเที่ยว มากินกาแฟอร่อย มาดูกระบองเพชรสวยๆทำไปทำมาลูกบอกว่าเอาเป๋าตุงมาด้วย
สรุปแม่โดนหลอก
สรุปแม่โดนหลอก
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหญิงหญิงนะคะ แล้วก็ channel ไปกับซิดนะคะสวนพลพิสัยการ์เด้นนะคะ วันนี้ก็อยู่กับพี่เต้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับ
พี่เต้ ย
สวัสดีอีกรอบครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเต้ยครับ เป็นเจ้าของที่นี่ครับ PPS Garden
โอ้ยรู้สึกแบบตื่นเต้นเพราะว่าจะเป็น EP แรกของเรานะคะ ที่มีการสัมภาษณ์เจ้าของสวนโอ้โหดูแบบยิ่งใหญ่ดู proud มากตอนนี้ ตื่นเต้นจริงๆคิดยังไงในการทำสวนการ์เด้นเกี่ยวกับ Cactus ขึ้นมาค่ะ
หนึ่งเลยต้องบอกก่อนครับว่าที่เราเริ่มเลี้ยงกระบองเพชรเพราะว่าเราชอบครับ
อืม
จากความชอบเราทำไปเรื่อยสะสมไปเรื่อยจน
ค่ะ
มันโรงเรือนมันเต็ม
ค่ะ
แล้วเราไม่สามารถที่จะทำต่อได้ละ
โอ้
เราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเริ่มขายแล้วนะ
อืม
หลังจากนั้นก็หลังจากที่ทำไปประมาณ2 ปีครับเราก็เริ่มขายครั้งแรก พอเราขายครั้งแรกปุ๊บมันก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่ง ก็ไม่มากไม่น้อยครับไม่มากไม่น้อยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ทำเงินได้นะ
อืม
เราก็เลยเริ่มจะทำให้เยอะขึ้นและก็ขายมากขึ้นมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ จนสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นจากงานอดิเรกความชอบไปเฉยกลายเป็นงานอดิเรกที่สามารถทำเงินได้
อืม
นี่ครับเป็นต้นกำเนิด
โหอยู่กรุงเทพกับที่นี่ต่างกันไหมคะ
ต้องบอกว่าราวกับ
ชีวิต <laughs>
หน้ามือกับหลังมือ
โอ้โหกระดาษนั้นเลยหน้ามือกับหลังมือเลย
ใช่ครับ คือด้วยอยู่กรุงเทพเราก็อยู่บ้านปกติเนาะ
ค่ะ อ่า
แล้วเราก็ ทำกระบองเพชรแล้วก็กลับบ้านทำกระบองเพชรกลับบ้านทำกระบองเพชรกลับบ้าน
อ๋อ ค่ะ
สวนเพราะตอนนั้นสวนอยู่ใกล้ๆกันครับ
ค่ะอ๋อ
แล้วก็เราก็ รู้สึกอิ่มตัวกับทุกสิ่งทุกอย่างในกรุงเทพ
อืม
รถติด คนที่มันเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ใช้เงินค่อนข้างเยอะอยู่ที่นู่น
ค่ะ ค่ะอ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่า เราควรที่จะ move ตัวเองออกมา
อืม
แล้วก็ตรงนี้มีเป็นที่ของบ้านแฟนพอดีครับ
อ๋อค่ะ
เราก็เลยมาทำประโยชน์เขาดีกว่า
เนาะก็คือเริ่มง่ายๆจากจุดที่แบบเริ่มจากสิ่งที่เรามีเนาะแล้วก็พัฒนาตรงนั้นให้มันดีขึ้น
ใช่ ใช่ครับ
โอเคอุ๊ยวันนี้ก็ได้ความคิดดีเยอะเยอะเลยเดี๋ยวยังไงรบกวนพี่เต้ยพาเยี่ยมชมสวนได้ไหมคะโอเคค่ะ
ได้เดี๋ยวพาเดินดูได้ครับได้ โอเคป่ะไปดูกันดีกว่าเอาลง2เลยดีกว่าลง2จะเป็นโรงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซะส่วนใหญ่ครับแล้วก็เป็นไม้ที่คัดสวยเลยไม้คัดสวยเอาไว้ก็จะเอาไว้โชว์ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มีแบ่งขายบ้างครับ
เชิญได้ค่ะ โอ้ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่า อย่างซ้ายมือนี้ก็จะเป็นพวกยิมโนต่างๆตระกูลยิมโน แล้วก็มีแผงคอม้า
อืม ค่ะ
ฝั่งขวามือฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกตระกูลอาริโอ แล้วก็แนมทั้งหลาย
อ๋อ
อาริโอก็เป็นกระบองเพชรชนิดหนึ่งครับ แต่เขาไม่มีหนามนะ พวกนี้จะไม่มีหนาม
อืมอืม
ออกดอกเฉพาะหน้าหนาวเท่านั้น
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่หน้าหนาวเราจะไม่ได้เห็นดอกเขาเลย
หนูรู้จักแค่ว่า Cactus กระบองเพชรนี่คือมีหนามทุกตัวน่ะเป็นกระบองเพชรหมดเลย <laughs> ค่ะ
จริงๆแล้วกระบองเพชรมันมีหลากหลายสายพันธุ์มากครับ เป็นร้อยๆสายพันธุ์เลยแต่แค่ว่าเรายังรู้จักกันน้อย
อ๋อ ค่ะ อืม
ส่วนมากที่เราจะเคยเห็นกันก็เป็นหนามๆเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะอืม
หนามๆเล็กๆ ราคาแบบ10 บาท 20 บาท 25 บาท
ใช่
30 บาทอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพอถ้าเกิดว่าเราศึกษาเขาหรือว่าเข้าไปคลุกคลีเขาเยอะกว่าเดิม
ใช่ ค่ะ อืม
ลึกกว่าเดิม
ค่ะ
จะเรียกได้ว่า โลกใบนี้มันช่างเล็กยิ่งนัก
<laughs> เนาะ
<laughs> มันมีอะไรที่เราไม่รู้เยอะแยะมากมายครับ
จากจุดเล็กๆนี่คือกลายเป็นยิ่งใหญ่เลยเออเนาะค่ะ
ใช่ใช่ จนตอนนี้ ถ้าถามเรื่องมูลค่ามันก็มีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็มีถ้าในต่างประเทศนะครับ
อืม
ที่เขานิยมเลี้ยงกันก็หลักล้านก็มีครับ
อืมเช่นที่นี่นี่พี่เต้ยขายยังไงบ้างอะคะ
ก็มีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นก็มีก็พอมีบ้างครับ
เหมือนกันอ๋อค่ะ
แต่พวกหลักหมื่นอะไรพวกนี้มันจะเป็นไม้ที่อายุนานๆอายุเยอะๆแล้วก็ไซส์ใหญ่ๆเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อย่างเงี้ยราคาก็จะสูงหน่อย
อืม
เพราะว่าที่นี่มีทั้งไม้นำเข้าจากต่างประเทศ แล้วก็ไม้ที่เรา
อ๋อ
breed ขึ้นมาเองก็มีครับ
โอ้โหใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะนี่ confirm แล้วว่ามีทั้งที่รับจากต่างประเทศมาด้วยครบค่ะครบครบถ้วน
ใช่ ยังไงถ้าสนใจก็ลองดูในเพจได้ครับ
อืม ได้เดี๋ยวหนูไป
ในเพจโรงนี้ก็เป็นโรงที่ 3ครับ
ตัวนี้ อ๋อ
ใช่คือโรงที่3นะแต่เราเข้าไปโรงที่2เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกระบองเพชรชนิดหนึ่งเหมือนกัน คนไทยเรียกกลีบกระทงครับ
อืม กลีบกระทงเออเหมือนนะคะเนี่ย
ใช่เขาจะลักษณะเหมือนพวกกระทงที่เราลอยกันเนาะ
อ๋อนี่เดี๋ยวปีหน้าลอยกระทงไม่ต้องไปซื้อกระทงโฟมแล้วนะคะเดี๋ยวซื้อตัวกลีบกระทงนี้ไปลอยได้เลย
ไปลอยที่ไหนบอกผมนะ ผมจะไปตามเก็บ <laughs>
อ๋อได้ได้ได้เออ
แล้วก็อย่างพวกนี้ก็จะเป็นตระกูลแอสโตไฟตัมครับ เป็นกระบองเพชรที่ไม่มีหนามเหมือนกัน
อ๋อ
พวกนี้สามารถจับได้ เขาจะไม่มีหนาม
อ๋อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วไอ้ที่ตะปุ่มตะปุ่มนี่เป็นอะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นที่สำหรับออกดอกครับ
อ๋อ
เขาจะมีดอทอย่างเงี้ยก่อนแล้วก็ดอกพวกเนี้ย เนี่ยดอกที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยเนี่ย
ค่ะ
เขาจะออกมาจากดอท ออกมาจากดอทดอทสีขาว
อ๋อ
เขาจะมีดอทออกมาก่อน แล้วก็ดอกจะตามมาทีหลัง แล้วเราเนี้ย
อืม
ที่เราเห็นออกดอกกันเยอะๆอย่างเงี้ย เราก็จะมานั่งผสมเกสรครับ แล้วเขาก็จะติดฝักอย่างเงี้ย
อืม
มีเม็ดอยู่ข้างในเราก็จะเอาเม็ดไปเพาะ
อ๋อ
นี่คือวิธีการขยายพันธุ์อีกหนึ่งวิธี
ค่ะ
เป็นการเพาะเม็ดครับ
อ๋อได้ความรู้ด้วยไม่ใช่ได้แค่ความสวยนะคะเนี่ยได้ความรู้ด้วยวันนี้
จะบอกว่าที่นี่เป็น
นี่แอคโตแอค
all in one ครับ one stop service สำหรับกระบองเพชร ถ้าใครอยากรู้อะไรอยากได้อะไร
ค่ะ
สนใจอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสามารถเข้ามาศึกษาที่นี่ได้ทั้งโรงเรือนวิธีการปลูก
อ๋อ
วิธีการเพาะเม็ด
ค่ะ
วิธีการผสมเกสร การกราฟ การทำอะไรอยากรู้อะไร ผมยินดีสาธิตให้ทุกอย่างครับ
โอ้โห จะสอนเองเลยไหมคะ
ใช่ครับ คนที่อยากช้อปปิ้ง
คนที่อยากช้อปปิ้งเชิญ
ใช่ อยากช้อปปิ้ง
นี่
โรง
ตรงนี้ครับ
ตะกร้าพร้อม
นี้ อ๋อมีตะกร้าเตรียมไว้ให้
ในโรงนี้ก็จะมี น้องๆค่อนข้างหลายสายพันธุ์มากๆก็จะมีป้ายราคาติดอยู่ครับก็จะมีนั่นแหละทุกๆแบบทุกๆแบบเลยแบบ
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นซาเป็นโรงที่ไว้สำหรับแบ่งต้นไม้ให้ลูกค้าที่สนใจอยากจะซื้อ
อื
อยากจะช้อปปิ้ง
มค่ะ
มีตั้งแต่หลักสิบหลักร้อยหลักพันประมาณนี้
คือช็อปในนี้คือจะครบทุกตัวทุกสายพันธุ์ทุกชนิดเกือบทุกสายพันธุ์ตรงนี้อืมดูหลากหลาย
เกือบครับเกือบทุกสายพันธุ์ใช่เกือบทุกสายพันธุ์ โรงนี้ก็จะราคาน่ารักน่ารัก
ค่ะเนาะ
แล้วก็ถ่ายรูปได้มีไม้คอลเลกชันเก็บอย่างพวกนี้จะค่อนข้างจะใช้อายุใช้เวลาเยอะหน่อยกว่าเขาจะเป็นต้นใหญ่
ดูหลากหลาย อ๋อ ค่ะ อื
เป็นไม้สะสมอีกตัวหนึ่งเหมือนกันครับ
ม
อย่างพวกนี้ก็อายุค่อนข้างเยอะละเกือบ10 ปีแล้วเหมือนกัน
อันนี้ต้นถังทอง
ใช่ครับถังทองถังทอง
อื ม
อันนี้โรงสีก็จะเป็นโรงสำหรับเหมาะสำหรับการมาเดินช้อปปิ้งที่มาเดินเที่ยวมาเยี่ยมชมมาถ่ายรูปกันตรงนี้
ค่ะ อ๋อ ค่ะจัด background แบบให้ดูสวยงามถ่ายรูป
ใช่ครับเป็นกระถางใหญ่ๆ
ก็นั่ง
ค่อนข้างใหญ่นะ
อย่างนี้ก็โพสท่าไป
ใหญ่ครับใช่ได้เต็มที่ตามสบายระวังอย่างเดียวคือระวังหนามเขาแค่นั้นแหละครับ
อ๋ออย่าเอาหน้าไปทิ่มกับน้องเขา <laughs> เดี๋ยวบอก
เดี๋ยวกระบองเพชรจะหัก
เออโดนมาคนที่ใส่หน้าเป็นสิวไม่ใช่หน้าไปจิ้มกระบองเพชร
สำหรับโรงนี้ครับก็จะเป็นโรงที่ชำหน่อเพาะเม็ดแล้วก็ไม้ที่เพิ่งเปลี่ยนกระถางจะอยู่โรงนี้ทั้งหมดครับ
ค่ะ ชำอ๋อ
นี่คือการชำหน่อ
อันนี้คือการชำหน่ออ๋อ
ใช่เราก็จะเด็ดหน่อมาชำมาวางและอันนี้ก็เป็นการเพาะเม็ด
ค่ะ อื
แล้วก็ฝั่งนู้นครับที่อยู่ในถุงอยู่ในตลับอะไรพวกนี้จะเป็นการเพาะเม็ดทั้งหมด
ม ค่ะค่ะ อ๋ อ
เราจะเพาะในเนี้ย6
อืม
เดือน เขาจะอยู่อย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องเอาออกมา6 เดือนครับ หลังจากนั้นค่อยเอาเพาะมาแล้วก็เอามาแยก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 ไม้ที่เตรียมใส่กระถางไม้ที่เปลี่ยนกระถางเตรียมเข้าโรง1
อืม
2 3 4เนี่ย
ค่ะ
จะมาจากโรงนี้จะเริ่มจากโรงนี้ก่อน
จะเริ่มจากโรงนี้เหมือนกับอันนี้
ใช่
โรง อนุบาลอนุบาล
อนุบาล ใช่ใช้คำว่าโรงอนุบาลได้เลย
โรงอนุบาลโอเค
อ่ะสำหรับ
ค่ะ
โรงเรือนกระบองเพชรเราก็จะมีอยู่5โรงครับแต่โรงแรกเราไม่ได้ดูเนาะตอนนี้แดดมันร้อน
อืม ค่ะได้
เอาไว้ก่อนละกัน
ได้ได้ค่ะ
<laughs> เอาไว้ถ้าใครสนใจอยากจะดูโรงแรกก็
เนาะ
ยินดีเชิญเข้ามาที่สวนนะครับ
เอาไว้ EP ต่อไปเนาะ <laughs> อาจจะเป็น
ได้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 
ชวนเพื่อนชวนคนที่แบบอยากซื้อกระบองเพชรมาอีกอยากคนที่สนใจกระบองเพชรมาเรียนอาจจะแบบมีเรื่อยๆต่อๆไปอย่างนี้เนาะนะ
ยินดีครับตอนนี้แถวๆนี้แถวๆนี้ครับจังหวัดหนองคายอุดรขอนแก่นบึงกาฬ
ค่ะ ค่ะ อ่า
นั้นใกล้ๆเนี้ยก็มาค่อนข้างเยอะแล้ว
เยอะเนาะใช่ใช่
เริ่มมีคนเลี้ยงกระบองเพชรเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับ
ค่ะ เพราะว่าแค่พิมพ์แค่แบบโพนพิสัยขึ้นเลยโพนพิสัยการ์เด้นPPS <laughs> อะไรอย่างนี้นอกจากที่มี Cactus แล้วได้ทำอะไรเพิ่มบ้างคะ
ตอนนี้ก็ข้างหลังครับทางนู้นนะเป็นเล้าไก่ไปดูไหม
โอ้ย ไปดู
เราเลี้ยงไก่จะมีไก่ไข่แล้วก็ไก่ไข่สายพันธุ์ต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นไก่สวยงามครับที่นำเข้าจากต่างประเทศมา
อ๋อ โอ้โห
แต่พวกนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเขาเริ่มเลี้ยงในประเทศไทยกันแล้วแต่แค่หาแหล่งให้ได้แล้วก็หาค่อนข้างยากหน่อยนึง
อืม
อย่างที่เราเดินผ่านตรงนี้ก็เป็นไก่แจ้ สีพิเศษ พวกนี้เป็นไก่แจ้สีพิเศษหน่อย
อ๋อ ค่ะ ไก่แจ้สีพิเศษ
อย่างพวกนี้อันนี้เขาสีพิเศษหน่อยตัวนี้สามสีเยอรมันอย่างตัวนี้ก็เป็นกะดำอย่างเงี้ยครับ
นี่ ค่ะ อ๋อ
ผมก็จะค่อยๆทำพันธุ์เข้าไป
เลี้ยงยากไหมคะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากอืม
ไม่ยากเขาค่อนข้างจะ
อยู่ง่ายกินง่ายไม่หนี
ใช่เป็นไก่ไข่สวยงามบาพีมัดล็อก
อ๋อ
อ๋อคืออย่างนี้เขาเรียกไก่ไข่รสไอร์แลนด์เหรอครับ
ใช่ครับโรดไอแลนด์ที่เรากินไข่กันปกติทั่วไปจะเป็นตัวสีน้ำตาลอย่างนี้
อ๋อ
อืม
ใช่อร่อยอร่อยมากเมื่อกี้สั่งไข่เจียวคือแบบอย่างนี้เลยค่ะรสชาติเยี่ยม
ต้องบอกว่าไข่ไก่ที่นี่ค่อนข้างจะ อร่อยกว่าที่อื่น
จริงจริงค่ะจริงอืม
ไข่แดงครับจะค่อนข้างเข้มข้นกว่า เพราะว่าที่นี่ไก่เราเลี้ยงเต็มให้เขาได้วิ่งเล่นเต็มที่แล้วก็มีพวกอาหารมีพวก
อืม อืม
ผักผลไม้หญ้าอะไรพวกนี้เก็บให้เขากินตลอด
อ๋อคือ
เขาเลยค่อนข้างสุขภาพดีครับ
ไม่ใช่กินแค่หัวอาหารหรือว่าอะไรทั่วๆไปมีอย่างอื่นด้วย
ใช่ใช่ใช่ ปกติเขาเลี้ยงกันในกรงตับกรงเล็กๆแล้วก็ให้เขาออกไข่อย่างเดียวออกไข่อย่างเดียวเขาก็จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ค่ะ อืม ดูจากหน้าตาไม่เครียดค่ะไก่ไม่เครียด <laughs> ไก่อารมณ์
ไก่อารมณ์ดี
แกอารมณ์ดี
ดีค่ะไก่ไม่เครียด
เวลาลูกค้าที่มาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะให้มาเก็บไข่ฟรีด้วย
ประเมินแล้วผ่าน ค่ะ ค่ะ อ๋อมีเก็บ
ไก่ที่เป็นคอกแรกครับที่เราทำได้ก็จะมีหลายๆสายพันธุ์อยู่
ค่ะอืม
ก็จะมีทั้ง เลกฮอน แล้วก็มีบากีมีโปแลนด์เดี๋ยวผมพาไปดูโปแลนด์
ไก่รสไอร์แลนด์อ๋อ
ใช่อย่างนี้อันนี้โปแลนด์
ค่ะ
อันนี้คือโปแลนด์
เรียกเขามาได้ไหมคะ
เขาจะค่อนข้างเชื่องระดับหนึ่ง
<laughs> ไม่ต้องเรียกก็มา
ใช่เขาจะค่อนข้างเชื่องระดับหนึ่งครับ
อ๋อ
ไก่โปแลนด์พวกนี้ลักษณะพิเศษเขาก็จะเป็นอยู่ที่หัวฟูๆนี่แหละ แต่ที่เห็นขนตัวเขาฟูๆเนี่ยเขาเป็นขนกลับเป็นขนพิเศษ
อ๋อ ค่ะ
ปกติขนเขาต้องเรียบๆอย่างตัวนี้ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อค่ะเออต่างกัน
แต่ตัวนั้นขนเขาจะย้อนสอนออกมา
อ๋อขนกาบ
จะหายากหน่อยนึงใช่อันนี้
อืม
ตัวเมียทั้งคู่ตัวผู้อยู่นู่น
ค่ะ อ๋อ
เราทำลูกเขาได้แล้วครับทำลูกได้แล้ว หลายตัวเหมือนกัน
<laughs> โอ้โห
อ่ะ
ไก่ก็สุดยอด
ผ่านจากตัวนี้ไปอันนี้ก็เป็นตัวนำเข้าเหมือนกันครับ
ค่ะ
สีพิเศษ อันนี้เป็นไก่ไข่สีขาว ไข่ที่ออกมาจะเป็นสีขาวเหมือนไข่เป็ด
อืม ไข่ออกมาเป็นสีขาวเลยค่ะ
อ๋อหมายถึงเปลือกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเห็นโอ้จะซูมเห็นไหมอะข้างในนะเขาออกไข่
เปลือกสีขาว
น่าจะไม่เห็น
เป็นฟอง
หนูยังมองไม่เห็นเลยค่ะ
เห็นไหม มุมข้างในขวามือครับ
อ๋อเห็นแล้วขาวๆขุ่นๆตรงนั้นน่ะ
อ๋อเห็นแล้วครับ ไม่แน่ใจว่า
ซูมถึงไหมซูมถึงไหม
ได้ปะ ได้นิดนึงเห็น
ได้อยู่เห็นลาง
อ่ะนั่นแหละครับเขาออกไข่มาจะเป็นสีขาวเลยจะไม่ใช่สีน้ำตาลเหมือนพวกตัวอื่นปกติ
อยู่นิดนึง อืม อ๋อมันเกิดจากอะไรอะคะ หรือว่า
ผมก็
เป็น
ๆเป็น
ไม่รู้เหมือนกัน
พันธุ์ของเขาเนาะ
พัน
เป็นสายพันธุ์ของเขาใช่ทำให้เขาออกเป็นสีขาว
เออเป็นสายพันธุ์ของเขาอืมเออไว้นี่
พวกนี้ค่อนข้างแข็งแรงมากๆแข็งแรงมากๆเขาเป็นไก่ที่ไซส์เล็กแต่ไข่ที่ออกมาก็ไซส์ปกติ
อ๋อค่ะ ค่ะ อืม
อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นไก่ต่างประเทศเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ส่วนไอ้นี่เป็นนี่ก็ไก่ต่างประเทศ จะเห็นขนเขาหนาๆฟูๆหน่อย อันนี้บาม่าครับ
อื
เขาเป็นไก่ที่อยู่ทาง
ม
เมืองหนาวๆประเทศหนาวๆขนเขาเลยจะฟูๆอย่างนี้
อ๋อ ดูขนเขาฟูๆนุ่มๆเหมือน
ใช่
ใส่ถุงเท้า
<laughs> เออเออเออเขาใส่ถุงเท้า
ถ้าเขาโตเต็มที่เนี่ยเขาจะสูงประมาณเกือบประมาณ80เซนได้
โอ้โห 80 เซน
ก็สูงประมาณขนาดนี้
โอ้
อ๋อ
ประมาณขนาดนี้
อันนี้คือยังไม่โตเต็มที่เหรอคะ
อันนี้ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ
อ๋อแต่ดูสูงแล้วอ่ะ
อันนี้ลูกไก่
อืม
ที่เราฟักไข่เขา
ลูกไก่ ลูกไก่ตัวสูงจัง
อันนี้โตขึ้นมาหน่อย ก็จะไซส์นี้
อ้าว โห
ใช่อันนี้ประมาณ6 เดือนครับ
มันพอๆกับไอ้ไก่งวงเลยเนาะ
ตัวนั้นประมาณ 6เดือน เดี๋ยวเขาจะใหญ่กว่านี้อีกพอเขาเต็มปีเมื่อไหร่เขาจะประมาณ
อืม
70-80 เซนได้เลย
โอ้โหใครบอกว่าไก่ตัวเล็กตัวเตี้ยไก่ก็สูงนะคะ
สูง ส่วนเจ้านี่เป็นซิลกี้ครับ
อืม
ไก่หรือหมาน้อย
เออเออเหมือนหมาพุดเดิ้ลเลยค่ะเออถ้าไม่มองดีๆนึกว่าหมานะคะเนี่ย
ซิลกี้ต้องเขา ค่อนข้างจะเชื่องมากๆเชื่องมากๆครับแต่
อ๋ออ๋อ
ถามว่าขี้ตกใจไหมก็ขี้ตกใจระดับหนึ่งแต่ถ้าแบบ
อืมดูถ้า
ที่เขาเคยชินแล้วเขาก็จะเลี้ยงง่ายมากๆง่ายมาก
อ๋อฮะ สังเกตจากดูถ้าเราเดินมาเมื่อกี้ไก่ทุกตัวออกมาต้อนรับไอ้นี่หลบ
<laughs> เขาจะขี้ตกใจหน่อยนึงแต่เนี้ยซิลกี้เนี่ยในไทยมีมาก็สักพักใหญ่ๆแล้วครับคนเริ่มทำกันเยอะแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ก็ยังคนที่เพาะพันธุ์เขาจริงๆจังๆยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่บาม่าครับตัวใหญ่ที่ผมบอก
อืม บาม่า
อันนี้ตัวผู้
โอ้โห
นี่บาม่าตัวผู้ ต้องไปหาเมียเขา ยังหาเมียเขาไม่ได้
อ๋อ ยังหาคู่ไม่ได้
ใช่ครับหาตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆค่อนข้างยากเพราะว่าเขาไม่ค่อยขายกัน
อืม อืม
ส่วนมากเขาขายกันทีก็ขายกันตัวเล็กๆลูกไก่อย่างเงี้ยครับเพราะว่าพ่อแม่พันธุ์เราหายากใช่
อ๋อแล้วเราก็มาเลี้ยงเอาใช่ไหม อยู่คนเดียวเลยเหงาอะสิ
คนเดียว <laughs> ไม่ค่อยเหงาเดี๋ยวมีไอ้นี่บินไปนอนเป็นเพื่อนทุกคืน
อ๋อค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์โปแลนด์เหมือนกัน
อันนี้เพื่อนบ้าน อ๋อ
อันนี้โปแลนด์แต่เป็นสีขาว ส่วนสองตัวนี้ก็เป็นบาม่าเหมือนกันครับ
อืม บาม่าเหมือนกันอ๋อ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษหน่อย ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษหน่อย
เอาให้มันกินเลย
กินอันนี้ด้วยเหรอคะ
เขากินเกือบทุก
กินหมด
อ๋อกินหมดทุก
อย่างฮะ
กิน
อย่าง
ที่เป็นหญ้า
ยิ่งถ้าเป็นหญ้าอย่างเงี้ยเขายิ่งชอบ
โอ้โห
อย่างเงี้ย
อ๋อเพิ่งรู้ว่าไก่กินหญ้า
ไก่ที่นี่ชอบกินหญ้า
<laughs> โอ้โห
ไก่ที่นี่ชอบกินหญ้ามาก เนี่ย
เออกินจริงกินจริงอ่ะ
มันใส่ถุงเท้าอะเนาะ
สีสวยมากเลยตอนเนี้ย
อืม
อันนี้เขาก็อายุน้อยกว่าตัวใหญ่ตัวนั้นนะครับ
อ๋อ
อายุน้อยกว่าประมาณเดือน
อืมลูกพี่ลูกน้อง
ใช่
<laughs>
แต่อันนี้เขาได้คู่แล้วตัวผู้ตัวเมียเลย
อ๋อ
ก็อีกประมาณสัก อายุประมาณ9 ถึง 10 เดือนถึงจะเริ่มไข่
อ๋อใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับ ไก่เราก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ
ได้ ค่ะอืม
ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราได้เห็นกัน
โอ้โห
อยากไปดูลูกๆเขาไหม
ได้ได้ค่ะมีใช่ไหมคะออฟฟิศส่วนตัวนะคะตรงนี้
หญ้า
<laughs>
เราขออนุญาตเข้าออฟฟิศส่วนตัวนะคะ
อันนี้ลูกไก่ เชิญครับเชิญครับจะลกหน่อยนึง
ได้ค่ะ
อันนี้เป็นลูกไก่ที่เราทำ
เฮ้ย
ฟาร์มลูกไก่
เอง
อืม โอ้โห
อันนี้อายุประมาณ3 อาทิตย์เกือบเดือน
อ๋อ
โอ้โตเหมือนกันนะใน3 อาทิตย์
เฮ้ยแต่โตเร็วนะคะเนี่ย
ถ้าพวกนี้ก็จะ2 อาทิตย์ ตอนนี้ประมาณ2 อาทิตย์ครับ
อืม
แล้วก็พวกนี
ยังกลัวคนอยู่ อ๋อมีอยู่นี่ด้วย
้จะตั้งแต่1วันจนถึง
ดูดิ
ไม่เกิน2อาทิตย์
อันนี้เขาอยู่ตู้อบเหรอคะ
เจี๊ยบเลย ใช่ครับ
เหมือนเด็กแรกเกิดเลยไปอยู่ตู้อบ <laughs>
อ่ะ โชคดี เขาเพิ่งฟักจากไข่
เฮ้ย ดูดิ ตอนจริงๆนะคะแบบอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบจริงๆอะค่ะของจริงเพิ่งแบบเคยมาเห็นกับตาแบบนี้จริงๆไม่ได้แบบอยู่แค่ในทฤษฎีหรือว่าที่เราเคยรับรู้กันมาในหนังสือความรู้ต่างๆแต่นี่คือชีวิตจริง <chuckles>
ใช่ จริงๆ ผมแทบไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้ครับเราใช้วิธีการเป็นเกษตร
ค่ะ
YouTube
อ๋อ
ศึกษาจาก YouTube ทั้งนั้นเลยครับ
ค่ะ อืม
เราก็เข้าไปหาข้อมูลจาก YouTube แล้วก็เอามาทดลอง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 แล้วก็ศึกษาจากคนที่เขาทำจริงๆ อย่างพี่ๆที่เขามาทำงานกับผมเนี่ยมาช่วยกันทำงานเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็ทำพวกเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเรื่องการเกษตรแล้วเราก็เรียนรู้จากเขาบางทีลูกค้ามาลูกค้าก็มาแนะนำเราว่าเออทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
อืม ค่ะ อืมมีการ
เราก็ปรับเอามาใช้ปรับมาใช้งานครับได้หลายๆอย่าง
แลกเปลี่ยนอืม อ๋อ สุดยอดสุดยอดจริงๆค่ะสุดยอดมากวันนี้ก็ขอบคุณพี่เต้ยมากนะคะที่
สนุกดีครับสนุกดี ยินดีครับยินดีครับ
ให้ความรู้แล้วก็เหมือนกับแบบใครที่ดูคลิปนี้น่ะไม่ผิดหวังเพราะว่าได้ทั้งความรู้แล้วก็ความสนุกได้ แบบสิ่งใหม่ๆแล้วก็แบบชีวิตคนเรามันไม่ใช่แค่ว่าเราคิดว่าเราจะเป็นแบบนี้แต่ว่าบางครั้งเราก็เอาสิ่งที่เรามีอยู่เนาะมาเติมเต็มให้มันสมบูรณ์แบบขึ้นนี่ก็คือ
ใช่
ความสุขนะคะของครอบครัวก็ว่าได้นะคะเนาะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่เต้ยมากนะคะ
ใช่ ยินดีครับยินดีครับไว้โอกาสหน้าเชิญอีกนะครับยินดีครับ <laughs> ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ค่ะก็ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
Two, three, come on!
내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy.